อ่านเสริมเติมความรู้เรื่อง เที่ยวเมืองพระร่วง สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้พี่มีเรื่อง เที่ยวเมืองพระร่วงมาเล่าให้น้องๆฟัง เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ มัคคุเทศก์โจ๊ก เป็นเด็กชายตัวเล็กๆ มีชื่อเล่นว่าโจ๊ก อายุเขายังน้อย มัคคุเทศก์โจ๊กอยู่ที่ตลาดเมืองเก่าจังหวัดสุโขทัย ถึงมัคคุเทศก์โจ๊กจะเป็นคนตัวน้อย แต่ความรู้ของเขาไม่ได้น้อยตามตัว ถ้าใครไปเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย มัคคุเทศก์น้อยจะพาร่างน้อยๆสะพายย่ามหาดเสี้ยวใบน้อย เดินนำเที่ยว พร้อมแนะนำสถานที่ต่างๆ ให้เราได้รับความรู้ไม่ใช่น้อย
เมื่อถึงวันที่ สิบเจ็ด เดือนมกราคมปีที่แล้ว ครอบครัวของผมซึ่งมีพ่อ แม่ ผม และน้องสาวชื่อริน เดินทางไปเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย วันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของชาวสุโขทัย เพราะเป็นวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทางราชการจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรสุโขทัยในอดีต ตอนกลางวันมีพิธีบวงสรวงดวงวิญญาณของพ่อขุนรามคำแหง กลางคืนมีงานสมโภชเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ วันนั้นอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยคับคั่งด้วยผู้คน ทั้งชาวเมืองที่มาร่วมพิธี ทั้งนักท่องเที่ยว ชาวไทยและชาวต่างชาติ อากาศกลางเดือนมกราคมที่สุโขทัยเย็นสบาย ทำให้เราเดินเที่ยวชมอุทยานประวัติศาสตร์โดยไม่เหนื่อย ที่หน้าลานพระบรมรูปพ่อขุนรามคำแหง ผมได้พบเพื่อนใหม่คนหนึ่ง เขาคือมัคคุเทศก์นั่นเอง ผมชื่อโอยทานครับ ชื่อเล่นว่าโจ๊ก ใครๆเขาเรียกผมว่ามัคคุเทศก์โจ๊ก ผมเป็นนักเรียนโรงเรียนเมืองเก่า โรงเรียนของผมอยู่หลังอุทยานนี้เองครับ คุณครูสอนให้เราเป็นมัคคุเทศก์นำแขกชมอุทยานประวัติศาสตร์ครับ
ชื่อของเธอเพราะดี ใครเป็นคนตั้งให้คะ
พ่อครับ พ่อบอกว่าชื่อของผมเป็นคำที่อยู่ในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งของพ่อขุนรามคำแหง คำว่าโอยทาน แปลว่าให้ทานครับ ในศิลาจารึกเขียนไว้ตอนหนึ่งว่า คนในเมืองสุโขทัยนี้ มักทาน มักศีล มักโอยทาน เคยได้ยินไหมครับ เคยได้ยินจ้ะ ตกลงเราให้เธอเป็นมัคคุเทศก์นำเที่ยว หวังว่าคงไม่พาหลงทางนะ รับรองครับ
มัคคุเทศก์โจ๊กเป็นคนนำเที่ยวที่ดีมีความรู้เรื่องสถานที่ต่างๆในอุทยานประวัติศาสตร์ไม่แพ้มัคคุเทศก์ตัวจริงพ่อกับแม่ของมัคคุเทศก์โจ๊กขายของที่ระลึกอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์สินค้าแต่ละอย่างที่นำมาขายส่วนมากเป็นฝีมือของพ่อมัคคุเทศก์โจ๊กพ่อของเขาเป็นช่างแกะสลักฝีมือดีแกะไม้เป็นรูปสัตว์หลายชนิด มีนกคุ้มเต่าปลาไก่ แมวและนกเป็ดน้ำแม่ของมัคคุเทศก์โจ๊กเป็นคนขายทั้งครอบครัวช่วยทำมาหากิน พวกเขาดีใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกหลานพ่อขุนรามคำแหง มัคคุเทศก์โจ๊กเขาเกิดที่นี่และโตที่นี่เขาจึงรู้เรื่องราวของที่นี่เวลามีนักท่องเที่ยวมาถามเขาจะตอบและอธิบายได้อย่างถูกต้อง พอถามถึงชื่อวัดต่างๆเขาอธิบายคล่องปรือ ทั้งวัดมหาธาตุวัดศรีสวายวัดตระพังเงินวัดตระพังทองวัดศรีชุมและวัดพระพายหลวง บางทีเขายังเล่าเกร็ดตำนานเกี่ยวกับสถานที่บางแห่งให้ฟังด้วย
ที่ตรงนี้พ่อบอกว่าเมื่อก่อนเคยมีหินเป็นรูปมนคล้ายคนโผล่ขึ้นมาจากดินแค่หน้าอก เชื่อกันว่าคือขอมดำดินที่กลายเป็นหิน
ขอมดำดิน คือใครล่ะคะ
ขอมดำดินก็คือนายทหารของขอมที่ชื่อพระยาเดโช ครั้งหนึ่งพระยาเดโชปลอมตัวมาจะจับพระร่วงเอาไปลงโทษ ตอนนั้นพระร่วงหนีจากเมืองละโวมาบวชที่วัดมหาธาตุแห่งนี้ แต่พระร่วงรู้ตัวเสียก่อน จึงขอให้พระยาเดโชรออยู่ ตนจะไปตามพระร่วงให้ ว่ากันว่าพระร่วงนั้นมีวาจาสิทธิ์ พอพูดจบพระยาเดโชก็เลยกลายเป็นหินอยู่ตรงนั้นเอง
แล้วพระร่วงเป็นใครกันคะ แล้วเมืองละโวอยู่ที่ไหน
ถ้าอยากรู้เรื่องพระร่วงเมืองละโวและขอมดำดินต้องรอให้ถึงคืนนี้เสียก่อน ทำไมต้องรอคืนนี้ล่ะ
เด็กชายชาวเมืองเก่ายื่นแผนกระดาษแผ่นหนึ่งมาให้แล้วก็ถึงบางอ้อ กระดาษที่มัคคุเทศก์โจ๊กยื่นมาให้เป็นแผ่นปลิวแจ้งกำหนดการงานเฉลิมฉลองวันพ่อขุนรามคำแหงคืนนี้จะมีการแสดงแสงสีเสียงและละครพูดเรื่องพระร่วง
ฉันได้มาดูตอนเขาซ้อมใหญ่แล้ว สนุกมาก แต่เธอต้องมาด้วยนะ ตกลง
คืนนั้น ครอบครัวของวินออกจากโรงแรมที่พักแต่หัวค่ำ การแสดงแสงสีเสียงมีขึ้นในบริเวณวัดมหาธาตุตรงหน้าประตูทางเข้า ทุกคนพบมัคคุเทศก์โจ๊ก ยืนยิ้มแฉ่งรออยู่ก่อนแล้ว พ่อกับแม่เดินนำ พวกเราเข้าไปหาที่นั่งให้เหมาะแก่สายตา อากาศกลางฤดูหนาวเย็นสบาย นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามารอชมการแสดงกันแน่นขนาด แสงไฟหลากสีส่องสาดตามฐานและยอดเจดีย์น้อยใหญ่ เมื่อการแสดงแสงสีเสียงเริ่มขึ้น แสงจากสปอตไลท์ก็สาดจับวูบวาบ ก็ยิ่งทำให้วัดมหาธาตุเหมือนคืนชีวิต กลับสู่ยุคอันรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง การแสดงคืนนั้นเสนอเรื่องราวของอาณาจักรสุโขทัยในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงที่มีความเจริญรุ่งเรืองและสงบสุข เรื่องราวแต่ละฉากสวยงามตระการตาด้วยแสง สี เสียง ที่ชวนตื่นตาตื่นใจ เมื่อการแสดงแสงสีเสียงจบลง การแสดงชุดต่อไปเป็นละครพูดเรื่องพระร่วง ก่อนการแสดงจะเริ่มขึ้น พิธีกรบนเวทีประกาศว่า เรื่องที่จะได้ชมต่อไปนี้ เป็นตำนานเรื่องพระร่วง ผู้ทรงขับไล่พวกขอมให้พ้นจากดินแดนไทย และทำให้คนไทยมีอิสรภาพมาจนทุกวันนี้
นี่แหละคือเรื่องขอมดำดิน เธอคอยดูให้ดีๆนะ แล้วจะรู้ว่าพระร่วงเป็นใคร
แล้วการแสดงก็เริ่มขึ้น ฉากแรกของละครพูดเรื่องพระร่วง เริ่มขึ้นที่เมืองละโว กล่าวถึงพระร่วง พ่อเมืองละโว กำลังเป็นทุกข์เพราะฝนแล้ง ซ้ำถึงเวลาที่ต้องส่งสวยน้ำไปยังเจ้ากรุงขอมนครธม โดยไม่สามารถผัดผ่อนได้อีก พระร่วงขอให้ผู้คุ้มขนน้ำไปให้ แต่นักคุ้มก็บ่ายเบี่ยงว่ามีเกวียนไม่พอบรรทุกน้ำได้ พระร่วงจึงใช้อุบายให้สารฉลอมตาถี่ แล้วเอาชัญญาเป็นภาชนะใส่น้ำแทนตุ่ม ทำให้นักคุ้มยอมขนสวยน้ำนี้ไปให้ในที่สุด ครั้นนักคุ้มมาถึงเมืองนครธม จึงเข้ามากราบทูลรายงานให้ท้าวพันธุม ผู้ครองนครธมทราบ ท้าวพันธุมเห็นว่า
คนไทยมีปัญญากล้าจริงๆ จะละทิ้งช้าไว้ไม่ได้การ
จึงสั่งพระยาเดโชไปจับตัวพระร่วงมาให้ได้ ท้าวพันธุมกำชับว่า
พยายามจับเป็นมาให้กู จะได้ดูหน้าคนที่เก่งกัน แม้มันสู้จึงล้างชีวัน อย่าให้มันคงอยู่กูรำคาญ
กล่าวฝ่ายพระร่วงเมื่อนักคุ้มไปแล้วก็รู้ว่าจะต้องถูกขอมโจมตีอย่างแน่นอนจึงได้ส่งสารไปขอกำลังจากทางเมืองสุโขทัย แต่สุโขทัยไม่สามารถช่วยได้เพราะเจ้าเมืองกำลังประชวรหนัก พระร่วงจึงเตรียมการรับมือแม้จะมีกำลังพลเพียงเล็กน้อย ในเวลานั้นเองนายมั่นปืนยาวซึ่งเป็นพรานป่าได้เข้ามารายงานว่าพระยาเดโชแม่ทัพขอมได้คุมทัพใหญ่มาเพื่อจับตัวพระร่วงเอาไปลงโทษพระร่วงจึงคิดหลบหนีไปสุโขทัยเพื่อมิให้คนไทยไม่ต้องสู้กับขอมดังที่พระร่วงกล่าวแก่นายมั่นปืนยาวว่า
เพราะกูรักปวงประชากว่าชีวิต จึงได้คิดหลีกไปเสียดีกว่า เพื่อตัดเหตุเพศภัยพาลา ยอมม้วยมรณาลำพังตน
เมื่อพระร่วงหนีไปสุโขทัยนั้นก็ไม่ได้บอกให้ใครทราบมีเพียงทหารติดตามไปด้วยเพียงสองคนเท่านั้น ส่วนพญาเดโชเมื่อทราบว่าพระร่วงหนีไปสุโขทัยก็ได้ปลอมตัวติดตามไปเพื่อจับเอาพระร่วงมาประหารเสียให้ได้ เมื่อมาถึงสุโขทัยพระร่วงได้ผนวดเป็นพระภิกษุ พระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่หกทรงกล่าวว่าณวัดบรมธาตุวันหนึ่งขณะที่กำลังกวาดลานวัดอยู่ พญาเดโชซึ่งปลอมตัวมาก็เข้าไปถามหาพระร่วงพระร่วงทราบได้ทันทีว่าเป็นขอมปลอมตัวมาจับตนจึงออกอุบายให้นั่งรอตนจะไปตามหาพระร่วงมาให้
ตอนนี้แหละเขาเรียกว่าขอมดำดิน
ทำไมต้องเรียกขอมดำดินเพราะไม่เห็นต้องดำดินตรงไหน
เพราะพระยาเดโชปลอมตัวได้แนบเนียนจนไม่มีใครจำได้อยู่ๆก็มาโผล่ที่วัดนี่แหละก็เลยเปรียบกันว่ามาเหมือนขอมดำดินยังไงล่ะ แต่ในตำนานเล่าว่าขอมดำดินมาแล้วตอนหลังพระร่วงสาปให้กลายเป็นหินอยู่ตรงนั้น
เมื่อเด็กทั้งสามคนสนทนากันไปสักพัก การแสดงครึ่งหลังก็เริ่มขึ้นพระร่วงพร้อมด้วยทหารและศิษย์ก็กรูเข้ามาจับพญาเดโชมัดไว้เมื่อค้นตัวก็พบยาพิษกับดาบจึงโมโหเงื้อดาบจะฟันพญาเดโชแต่พระร่วงห้ามไว้ทันพระร่วงบอกว่า
เราเป็นสงฆ์จะสั่งประหารชีวิตคนได้อย่างไร แต่จะส่งตัวพระยาเดโชคืนไปให้ท้าวพันธุมกษัตริย์ขอมแทน ดูราพระยาเดโช มึงอย่าโทโสโมหัน ตัวกูผู้ทรงพรหมจรรย์ จะห้ามหันบั่นมึงได้อย่างไร จริงอยู่มึงนี้มีโทษผิด แต่ชีวิตกูยอมยกให้ กูจะส่งตัวมึงนั้นไซ คืนให้ขุนขอมภูบาล
ชาวเมืองสุโขทัยพากันชื่นชมยินดีที่พระร่วงไม่พยาบาทจองเวร พระมหาราชครูจึงปรึกษากับอำมาตย์สุโขทัยว่า บัดนี้สุโขทัยก็ว่างกษัตริย์ควรเชิญพระร่วงขึ้นครองราชย์แต่หลวงเมืองแห่งละโวไม่ยินยอมพระมหาราชครูจึงเสนอให้รวมเมืองละโวกับสุโขทัยเป็นอาณาจักรเดียวกัน ให้พระร่วงเป็นกษัตริย์อยู่เมืองสุโขทัยจากนั้นพระร่วงทรงลาผนวดและตอบรับการขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์สุโขทัยด้วยความเต็มใจ บนเวทีเราเห็นภาพของผู้แสดงเป็นพระร่วงยืนเด่นเป็นสง่าท่ามกลางอำมาตย์ราชบริพารและชาวเมืองสุโขทัย พระร่วงตรัสว่า
ที่ท่านเชิญเราขึ้นครองราชย์ เถลิงอาจสุโขทัยสโมสร เราจะประสาทการนคร ให้ประชานิกรสุขสราน ซึ่งท่านให้อิสริยยศ เรามิอาจหาพจน์พอตอบท่าน ขอแต่ให้เสนาพฤทธาจารย์ สมัครสมานสามัคคี อย่าเห็นแก่ตัวมัวพะวง ลุ่มหลง ริษยาไม่ควรที่ อย่าต่างคนต่างแก่งกันแย่งดี อย่าให้ช่องภัยรีที่มุ่งร้าย แม้เราริษยากันและกัน ไม่ช้าพลันจะพากันฉิบหาย ระวังการยุยงส่งร้าย นั่นแหละคือเครื่องทำลายสามัคคี
ละครใกล้จบแล้วแสงไฟบนเวทีเริ่มสว่างขึ้นนักแสดงทุกคนออกมายืนเข้าแถวด้านหน้าเวทีพร้อมด้วยธงไตรรงค์ที่โบกสะบัดไปมาเสียงดนตรีบรรเลงเพลงมาร์ชจังหวะเร้าใจ และแล้วเสียงเพลงไทยร่วมกำลังตั้งมั่นก็ดังขึ้น
ไทยรวมกำลังตั้งมั่น จะสามารถป้องกันขันแข็ง ถึงแม้ว่าศัตรูผู้มีแรง มายุดแย่งก็จะประหลาดไป ขอแต่เพียงให้เราอย่าปราณญา ร่วมชาติร่วมจิตเป็นข้อใหญ่ ไทยอย่ามุ่งร้ายทำลายไทย จงร่วมใจพร้อมกำลังระวังเมือง ให้นานาภาษาเขานิยม ชมกิตติยศ ฟู เฟืองช่วยกันบำรุงความรุ่งเรือง ให้ชื่อไทยกระเดื่องทั่วโลกา ช่วยกันเต็มใจ ใฝ่พดุง บำรุงรักชาติศาสนา ให้อยู่จนสิ้น ดิน ฟ้า วัฒนาไทยชัยโย ไทยรวมกำลังตั้งมั่น จะสามารถป้องกันขันแข็ง ถึงแม้ว่าศัตรูผู้มีแรง มายุแยงก็จะประหลาดไป ขอแต่เพียงให้เราอย่าปราณญา ร่วมชาติร่วมจิต เป็นข้อใหญ่ ไทยอย่ามุ่งร้ายทำลายไทย จงร่วมใจพร้อมกำลังระวังเมือง ให้นานาภาษาเขานิยม ชมกิตติยศ ฟู เฟืองช่วยกันบำรุงความรุ่งเรือง ให้ชื่อไทยกระเดื่องทั่วโลกา ช่วยกันเต็มใจ ใฝ่พดุง บำรุงรักชาติศาสนา ให้อยู่จนสิ้น ดิน ฟ้า วัฒนาไทยชัยโย
เสียงเพลงไทยร่วมกำลังตั้งมั่นดังกระหึ่มไปทั่วบริเวณลานแสดงเสียงเพลงนั้นปลุกใจให้ฮึกเหิม ทุกคนรู้สึกรักชาติขึ้นมาอย่างท่วมท้นเพลงจบแล้วแต่ความรู้สึกยังไม่จางหาย ทันใดนั้นนักแสดงบนเวทีก็เปลี่ยนไปร้องเพลงใหม่เสียงดนตรีที่บรรเลงนำขึ้นบอกให้รู้ว่านั่นคือเพลงสยามานุสติเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ส่งพระราชนิพนธ์ขึ้นเพื่อปลุกใจคนไทยรักชาติ
หากสยามยัง
การแสดงจบสิ้นอย่างสมบูรณ์เมื่อเกือบสี่ทุ่ม ทุกคนรู้สึกใจหายวาบเมื่อรู้ว่าเวลาที่ต้องจากมัคคุเทศก์โจ๊กมาถึงแล้ว ทุกคนเองก็คงรู้สึกเศร้าเช่นกัน เพราะขนาดเดินออกจากลานแสดง มัคคุเทศก์โจ๊กไม่พูดอะไรเลย โอยทาน พรุ่งนี้พวกเราจะกลับกรุงเทพแต่เช้า คงไม่ได้มาพบกันอีก ฉันและครอบครัวขอขอบใจเธออย่างมากที่ช่วยนำชมอุทยานประวัติศาสตร์ เราลากันตรงนี้นะ แล้วหวังว่าคงได้พบกับเธออีก
มานี่สิ มัคคุเทศก์โจ๊ก เราไม่มีอะไรจะตอบแทนน้ำใจของเธอ นอกจากเงินเพียงเล็กน้อย ให้เธอรับไว้นะ เอาไว้ซื้อขนมกิน
มัคคุเทศก์โจ๊กยกมือไหว้และรับซองสีน้ำตาลใส่กระเป๋า เขาพูดอะไรไม่ออกได้แต่ทำตาปริบๆเหมือนจะร้องไห้ ลาก่อนนะ แล้วหนูจะไม่ลืมเรื่องขอมดำดิน วินเดินไปหาเพื่อนชาวเมืองเก่า รู้สึกใจหายมากขึ้นไปอีก โอยทานเข้ามากอดคอวิน วินก็กอดคอเขา เราต่างคนต่างพูดอะไรไม่ออก ทันใดนั้นเหมือนนึกอะไรขึ้นมาได้ โอยทานล้วงไปในย่ามหาเสี้ยวใบน้อย หยิบเอาของบางอย่างมาใส่มือของวิน
นี่คือนกคุ้ม พ่อของฉันเป็นคนแกะจากไม้สัก ฉันให้เธอเป็นที่ระลึก นกคุ้มอาจเป็นเสมือนเพื่อน ช่วยคุ้มครองให้เธอปลอดภัย ขอบใจมากเพื่อนรัก ลาก่อนมัคคุเทศก์โจ๊ก จนกว่าเราจะพบกันอีก
น้องๆ คะ ในครั้งหน้าพี่จะมีเรื่องอะไรมาเล่าให้น้องๆฟังนั้น เราค่อยมาดูกันนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว กลับมาพบกับพี่ใหม่ สวัสดีค่ะ